ที่คุณได้รับคลิปนี้มา เพราะว่ามีคนเห็นศักยภาพในตัวคุณ ว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ Anti-Aging ที่ทำทั่วโลกได้
สวัสดีครับ ผมพีคนะครับ ผมและครอบครัวคือหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของ Nu Skin ในเอเชีย ที่สร้างรายได้รวมกันมากกว่า แปดสิบ ล้านบาท โดยมีแม่ยายผมที่ปลดหนี้ได้ถึง ยี่สิบ ล้านบาท และสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่า Compound Effect คือปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่สุดในโลกธุรกิจ แล้ว Nu Skin สร้าง Compound Effect ได้อย่างไร ลองนึกภาพตามผมนะครับ การทวีคูณของเครือข่าย เมื่อคุณมีทีม สี่ คน แต่ละคนสร้างทีมของตัวเอง สี่ คน ทีมของคุณจะเพิ่มเป็น สิบหก คน และถ้าพวกเขาทำแบบเดียวกัน ทีมคุณก็จะเติบโตแบบทวีคูณ การทวีคูณของตลาด คุณเริ่มจากประเทศไทย แต่สามารถขยายไปได้ ห้าสิบ ประเทศได้ทันที ทุกประเทศสร้างรายได้ให้กับคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิ่งมีประเทศใหม่เพิ่ม รายได้คุณยิ่งทวีคูณ การทวีคูณของผลิตภัณฑ์ แล้วทำไม ageLOC ถึงเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงวงการความงามและ Anti-Aging ไปตลอดกาล เพราะ ageLOC คือเทคโนโลยีเดียวในโลก ที่ค้นพบวิธี reset ยีนแห่งความอ่อนเยาว์ได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำงานที่ต้นเหตุของความชรา ไม่ใช่แค่แก้ที่ปลายเหตุ ได้รับการพิสูจน์จากงานวิจัยมากกว่า สามสิบ ปี นี่คือเหตุผลที่ทำให้ ageLOC ได้รับรางวัล Best Anti-Aging Innovation ครองอันดับหนึ่ง Beauty Device มากกว่า เจ็ด ปีซ้อน ได้รับการยอมรับจาก Frost and Sullivan ในฐานะผู้นำนวัตกรรมความงาม มียอดขายทะลุ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในเวลาเพียง หนึ่ง ปี และนี่คือเหตุผลที่ลูกค้าใช้แล้วไม่เคยหยุดใช้ เห็นผลจริงตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ด วันแรก ยิ่งใช้ต่อเนื่องผลลัพธ์ยิ่งชัดเจน ปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียง ใช้ได้ทุกวัน คุ้มค่ากว่าการทำทรีทเมนต์แพงๆ ด้วยนวัตกรรมระดับโลกแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ Motley Fool ถึงขนาดเรียก Nu Skin ว่าเป็น Apple แห่งวงการ Anti-Aging และเมื่อคุณมีผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าใช้แล้วไม่อยากเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่น นั่นคือรากฐานสำคัญของ Compound Effect ที่จะสร้างรายได้ต่อเนื่องให้กับคุณ และเมื่อเราเปิดตลาดอินเดียในปี สองพันยี่สิบห้า ประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนที่มีกำลังซื้อมหาศาล พลังของ Compound Effect จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นขึ้นไป ไม่เพียงเท่านี้ในปี สองพันสามสิบหก เมื่อประเทศไทยก้าวเข้าสู่ Super Age Society ตลาด Anti-Aging จะเติบโตแบบก้าวกระโดด ความต้องการผลิตภัณฑ์จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และคุณสามารถเป็นผู้นำที่วางรากฐานไว้ก่อนใคร แต่โอกาสนี้มีจำกัด เรากำลังมองหาผู้นำรุ่นแรกเพียง หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ที่จะได้รับสิทธิพิเศษในการขยายตลาดอินเดีย ถ้าคุณตัดสินใจร่วมทีมกับเราวันนี้ คุณจะได้การเรียนรู้ระบบการทำธุรกิจที่พิสูจน์แล้วจากครอบครัวของผม มีโอกาสสร้างรายได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือน เป็นส่วนหนึ่งของผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลงวงการ Anti-Aging ผมเชื่อว่าในตัวคุณมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่แพ้ใคร และวันนี้คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญ ลองนึกภาพดูนะครับ การได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีคุณภาพ มีอิสรภาพทางการเงินที่คุณฝันถึง ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้นำระดับโลก และมีโอกาสช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จเหมือนที่คุณเป็น
คุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโอกาสของ Nu Skin เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน วันนี้ขอให้คุณติดต่อกับคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับคุณมานะครับ ว่ามีอะไรที่ทำให้คุณสนใจบ้าง